หอนักศึกษา DOU และท่านผู้ชม DMC ทุกท่าน โลกมนุษย์นี้เป็นโลกแห่งความแตกต่าง ถ้าเราได้มองดูไปรอบตัวของเรา เราจะเห็นถึงความแตกต่างมากมายที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งพี่น้องของเราเองเราก็จะพบความแตกต่าง ความแตกต่างในที่นี้เนี่ยเราคงจะเห็นเพียงแต่ความแตกต่างในเรื่องของฐานะ บางคนรวย บางคนจน บางคนสวย บางคนหล่อ บางคนฉลาด บางคนเบาปัญญา บางคนมียศมีบริวารมาก แต่บางคนก็ไม่มียศไม่มีบริวาร ความแตกต่างเหล่านี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงเหตุของความแตกต่างเอาไว้ พระองค์ตรัสว่าความแตกต่างเหล่านี้เกิดขึ้นจากกรรมลิขิต ไม่ใช่พรหมลิขิตหรือฟ้าลิขิต หรือผู้มีฤทธิ์บันดาลลิขิตเอาไว้อย่างที่ทุกคนเข้าใจไม่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ถึงว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย บุคคลทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม ย่อมต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม จึงเป็นเรื่องที่ต้องศึกษา เพราะว่าเรื่องกฎแห่งกรรมนี้เป็นกฎสากล ที่ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ พูดง่ายๆว่าทุกคนในโลกนี้รวมกระทั่งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ซึ่งกฎแห่งกรรมนี้มีความแตกต่างและพิเศษจากกฎต่างๆในโลก กฎต่างๆในโลกไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย กฎจารีตประเพณี หรือกฎอื่นๆที่ทางสังคมได้บัญญัติขึ้น กฎเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว สามารถเปลี่ยนแปลงได้ กาลเวลาผ่านไป หากมีผู้คิดกฎใหม่ๆ สามารถคิดขึ้นมาใหม่ได้ และผู้บังคับกฎก็สามารถผ่อนปรน ลดหย่อนโทษที่เกิดขึ้นจากการทำผิดกฎนั้นๆได้ แต่กฎแห่งกรรมมีความพิเศษคือไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นวันนี้ วันหน้าหรือวันไหนๆ หรือแม้กระทั่งข้ามภพข้ามชาติ กฎแห่งกรรมไม่เคยเปลี่ยนแปลง และยังคงบังคับทุกๆคนอยู่ ให้ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมนั้นๆ กฎแห่งกรรมที่ว่านี้มีหลักการที่ว่า บุคคลทำกรรมใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม ย่อมต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้น นั่นคือกฎเหล็กที่ทุกคนจะต้องเจอ เราอยู่ภายใต้กฎอันนี้ ไม่ว่าเราทำอะไรไว้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ เราจะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้น ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราหลีกหนีไม่พ้น ทีนี้มีบางคนเข้าใจว่า บางคนทำกรรมดีทำไมไม่ได้รับผลกรรมดี หรือทำกรรมชั่วทำไมไม่ได้รับผลกรรมชั่ว เหมือนกับที่มีคำสุภาษิตเขากล่าวไว้ว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป ตรงนี้เราต้องศึกษากันสักนิดหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมนี้ แม้ในอดีตในสมัยพุทธกาลก็ยังเคยเกิดขึ้น มีคนคิด นะว่าทำไม ทำดีหรือไม่ได้ผลดี อย่างเช่นตัวอย่างอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล มีอุบาสกท่านหนึ่ง ไปฟังธรรมตลอดคืนยันรุ่งเลย เสร็จแล้วพอออกจากวัดเนี่ย ก็มีโจรนะวิ่งหนีชาวบ้านมาไปขโมยของมา เสร็จแล้ว โจรนี่ก็ทิ้งของไว้ให้กับอุบาสกท่านนี้ ไม่รู้อิโนอิเนจากไหนนะ รับของไป ปรากฏว่าชาวบ้านผ่านมาเห็น ก็นึกว่าอุบาสกเนี่ยเป็นโจร ก็เลยทำร้ายอุบาสก จนกระทั่งอุบาสกเนี่ยตาย พระภิกษุเห็นเหตุการณ์ก็เลยสลดใจนะ คิดว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยอุบาสกท่านนี้เนี่ยตั้งใจทำความดีนะ ฟังธรรมตลอดทั้งคืน ทำไมจึงมีคนมาใจร้ายเนี่ยทำร้ายท่าน จนกระทั่งตายไปเนี่ยภิกษุก็พูดคุยกันนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่สมควรแก่เหตุในปัจจุบัน แต่สมควรแก่เหตุในอดีต คือพูดง่ายๆว่า ปัจจุบันทำความดีนะ แต่ว่าเหตุอดีตเนี่ยยังมีอยู่อีก คือตัวเองเนี่ยเคยไปฆ่าคนเขาไว้ นะ เกิดมีความรักภรรยาเขาแล้วก็เลย หากลอุบายฆ่าสามีเขา แล้วก็แย่งชิงภรรยามา อันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้นะ ให้เราได้เห็นเป็นตัวอย่าง ซึ่งความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการส่งผลของกรรมนี่แหละ เป็นสิ่งที่น่าศึกษา และการส่งผลของกฎแห่งกรรมเนี่ย มีความสลับซับซ้อนมากๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า การให้ผลแห่งกรรมเป็นอย่างไร ใครคิดเนี่ยจะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามาคิดถึงการส่งผลแห่งกฎแห่งกรรม อาจจะเป็นบ้าได้นะ คือได้ใช้สติปัญญาหยาบๆของมนุษย์เนี่ยไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งผลเกี่ยวกับกรรม อาจจะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะอะไร เพราะว่า เราแต่ละคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยนับภพนับชาติไม่ถ้วน นะ แต่ละชาติที่เราเกิดเนี่ย เราทำกรรมกันมามากมาย ถ้าเราสมมุติง่ายๆ สมมติว่าชาติหนึ่ง เราทำกรรมสักพันอย่าง นะ ทั้งดีทั้งชั่วผสมผสมกันไปเนี่ย ถึงเวลาเนี่ยกรรมทั้งพันอย่างก็รอคอยโอกาสส่งผล แล้วไม่มีกรรมไหนที่ไม่ส่งผลนะ ส่งผลทุกกรรมเลย ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง คอยส่งผลอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง การส่งผลเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างต่อเนื่อง คือกรรมใดส่งผลเสร็จก็หมดวิบากกรรมก็ไม่ส่งผลต่อ แต่ถ้าเกิดกรรมไหนส่งผลแล้วนะยังไม่หมด วิบากตรงนั้น ยังส่งต่อไปอีกหลายๆชาติแค่ส่งไปอีกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสลับซับซ้อนของกรรมจึงเกิดขึ้น นะ อุปมาง่ายๆเหมือนอะไร เหมือนเราปลูกต้นไม้ สมมติว่าเราปลูกต้นไม้ทุกวันเลยนะ วันหนึ่งปลูกมะม่วง วันหนึ่งปลูกข้าว วันหนึ่งปลูกถั่วปลูกงา ซึ่งพืชแต่ละชนิดเนี่ย มี ความเจริญเติบโตด้วยระยะเวลาที่ต่างกัน เราอาจจะปลูกข้าวก่อนนะปลูกพริกทีหลังแต่ปรากฏว่าพริกนี่ให้ผลก่อนข้าวนะซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของกรรมนั้นๆว่ามีความแรงมีการส่งผลได้มากน้อยเพียงไรนะอันนี้แหละเป็นตัวอย่างง่ายๆทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเรื่องของกรรม มีความสลับซับซ้อนมาก ในการส่งผลเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ปัญญาหยาบๆนี้คิดไม่ออก นะแล้วก็เลยจะเป็นที่มาของคำที่พูดว่าทำไมทำกรรมดีแล้วไม่ได้ผลดีทำกรรมชั่วแล้วไม่ได้ผลชั่ว นั่นแหละคือที่มานะ แต่การจะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมให้เข้าใจถ่องแท้ รู้ถึง เหตุปัจจัยแห่งกฎและกรรมว่าต้องทำอย่างนี้แล้วได้ผลอย่างนี้จริงๆเนี่ยต้องศึกษาแบบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมีญาณทัศนะรู้เห็น ไปถึงอดีตนะ ในอดีตที่ผ่านมาในหลายภพหลายๆชาติแล้วเห็นขั้นตอนการส่งผล ตลอดนะซึ่งเกิดขึ้นจากญาณทัศนะจากการปฏิบัติธรรม แล้วก็เกิดจากอนาคตังสญาณด้วยคืออย่างรู้อนาคตด้วยนะรู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้อนาคตรู้ทั้งระบบ ถ้าอย่างนี้เนี่ยความเข้าใจความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม ก็จะถูกต้องนะเห็นจริงๆว่าทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ก็มีเรื่องราวนะเกี่ยวกับความเข้าใจผิด ในเรื่องกฎแห่งกรรม เป็นเรื่องของพระราชาพระองค์หนึ่ง ซึ่งไปไถ่ถามปัญหา กับสมณพราหมณ์นะก็เลือกไปถามปัญหากับพวกชีเปลือยเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำเนี่ยชีเปลือยบอกเลยนะว่าบุญบาปเนี่ยไม่มีนะกรรมดีกรรมชั่วไม่มีนะ สัตว์จะหลุดพ้นบริสุทธิ์ได้เนี่ย ล่วงเลยระยะเวลาไป84กัปหลุดพ้นได้เองบริสุทธิ์ได้เองนะไม่ต้องทำกรรมใดทั้งสิ้นอันนี้ความเชื่อของพวกชีเปลือยนะ แล้วก็ มีคนช่วยยืนยันนะ ก็คือว่า พระราชาเนี่ยมีอมาตย์ นะอยู่ท่านหนึ่ง สามารถระลึกชาติได้หนึ่งชาตินะ อมาตย์บอก ในอดีตเนี่ยตัวข้าพระองค์เนี่ย เคยเป็นนายพรานนะ มีหน้าที่ฆ่านะฆ่าสัตว์ฆ่าโคฆ่าแพะฆ่าสุกรล่าสัตว์ไปเรื่อยเลย นะ ทำบาปกรรมตลอดชีวิตนะเรียกว่าเป็นคนทุศีลตลอดชีวิตถึงเวลาเป็นยังไงปรากฏว่าในปัจจุบันเกิดมาเนี่ย วิบากกรรมส่งผลยังไงเนี่ยเกิดมาได้เป็นเสนาบดีมียศใหญ่ นะคอยรับใช้พระราชานะคอยให้คำปรึกษา นะ อันนี้เป็นอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็เป็น อีกคนหนึ่งที่ช่วยเนี่ยให้ คำสอนของชีเปลือยเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นคือ ลูกของคนทาสีระลึกชาติไปได้ชาติหนึ่ง ระลึกชาติไปตัวเองในอดีตเนี่ยเป็นเศรษฐีใหญ่นะร่ำรวยมากเนี่ยทำกุศลกรรมตลอดชีวิตรักษาศีลวันพระ นะพระใหญ่พระเล็กรักษาศีลตลอดนะศีล5ศีล8นี่รักษา แล้วก็บริจาคทานตลอดชีวิตพูดง่ายๆว่าตลอดชีวิตท่านตรวจตาดูแล้ว บาปกรรมไม่เคยมีเลยนะมองไม่ออกเลยว่าตัวเองทำบาปกรรมตอนไหน นะ ถึงเวลามาเกิดในปัจจุบันนะ ถือกำเนิดในท้องของนางทาสี นะ ซึ่งเป็นคนจน ตัวเองเกิดมาเนี่ยจน จนมากๆเนี่ย ก็เลยสงสัยนะ ทั้งสองท่านเนี่ย ทำไมคนหนึ่งทำบาป ตลอดชีวิตเลย อีกชาติหนึ่งกลับเกิดมาแล้ว มียศใหญ่ มีทรัพย์มากนะอีกคนหนึ่งทำความดีมาตลอดชีวิต ถึงเวลาเกิดมาในปัจจุบันยากจน นะ ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยคิดว่าแสดงเนี่ย ว่าบุญบาปเนี่ยกรรมดีกรรมชั่วไม่มีหรอกนะคิดอย่างนี้ นะนี่คือการระลึกชาติได้แต่เป็นการระลึกชาติได้แบบไม่สมบูรณ์ ก็เลยเชื่อแบบ ไม่ชัดเจนนะคือเชื่อไปด้วยความเชื่อผิดๆนะ นี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าการระลึกชาติ การรู้ไปได้เนี่ยถ้ารู้ไม่ทั้งระบบ มีโอกาสที่จะเชื่อแบบผิดๆไปได้กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไป แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาท่านรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมรู้ไปหมดเลย อดีตปัจจุบันอนาคต เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นความรู้ของพระองค์เนี่ยจึงชัดเจนและถูกต้อง จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะที่เราจะต้องศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมซึ่งมีความสลับซับซ้อนมากๆซึ่งตอนนี้เนี่ยโชคดีที่ คุณครูแม่ใหญ่เองเนี่ยนำเอาความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม นำมาถ่ายทอดในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา พร้อมกันนี้ DOU เองก็ได้นำเอาหลักสูตร ในวิชาเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ย มาให้ทุกคนได้ศึกษา เราจะได้ศึกษาอย่างชัดเจนแล้วว่ากรรมแต่ละอย่างเนี่ย มีความหนักความเบาอย่างไรนะทั้งกรรมดีกรรมชั่วเนี่ย แล้วการส่งผลเนี่ยจะส่งผลอย่างไรนะระยะเวลากรรมบางอย่าง ส่งผลในปัจจุบัน บางอย่างส่งผลในอนาคต เราศึกษาชัดเจนเราจะได้รู้และทำความเข้าใจอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยตอนนี้เราเองเนี่ย เปรียบเสมือนผู้ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารวัฏนะคือเรายังไม่หมดกิเลสเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏเวียนตายเวียนเกิดไปเรื่อยๆ นะแล้วเราก็ต้องทำกรรมไปทุกๆวันเนี่ย มากบ้างน้อยบ้างนะกรรมดีก็มีกรรมชั่วก็มีแล้วกรรมนี้บอกได้เลยว่า รอคอยนะการส่งผล จะอนาคตเมื่อไหร่ไม่รู้ บางอย่างเห็นผลทันปัจจุบันเลยตาเห็นเลยทำกรรมชั่วฆ่าคนลักทรัพย์อะไรต่างๆถึงเวลาถูกจับเข้าคุกเข้าตารางนี่ผลปัจจุบัน แต่ผลในอดีตนะตกนรกตกอบายยังไม่รู้อีกตั้งเท่าไหร่ อันนี้ยังมีนะ นี่พอเห็นได้ในปัจจุบัน หรือว่ากรรมดีเราทำไว้บางอย่างส่งผลปัจจุบันเลยนะทำกรรมดีถึงเวลาอาจจะไม่มีใครรู้นะแต่ ภายหลังคนก็รู้นะแล้วก็ยกย่องเชิดชูบูชา นะว่าคุณงามความดีของเราเป็นอย่างนี้หรือแม้กระทั่งตายไปแล้ว ความดีปรากฏขึ้นเนี่ยคนให้รับการยกย่องสรรเสริญ และภพหน้าเนี่ยก็จะเสวยผลบุญผลแห่งกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้อีกซึ่งการส่งผลของกรรมยังมีอีกเยอะ ที่เราจำเป็นจะต้อง ศึกษา นะ แล้วการศึกษาและกฎแห่งกรรม เราจะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เร่งรีบสั่งสมความดีนะเหมือนกับที่คุณครูแม่ใหญ่ได้แนะนำเอาไว้ว่า อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด บาปทุกชนิดไม่ทำเพิ่มขึ้นอีก สั่งสมบุญทุกๆบุญอย่าให้ขาด แล้วก็ตามระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำไว้ในทุกๆวัน สุดท้ายปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมพอเข้าใจแล้ว เรานำมาปฏิบัติเพื่อที่ว่าชีวิตของเราเนี่ย จะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วการเดินทางในการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ จะเป็นไปด้วยความปลอดภัย ให้กรรมดีที่เราสั่งสมไว้เนี่ยเพิ่มพูนมากๆเข้า จนกระทั่งเป็นพลวปัจจัยที่ทำให้เราสามารถสร้างความดี ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และวันหนึ่ง เมื่อบุญของเรามากขึ้น เราก็จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เลิกจากการเวียนว่ายตายเกิด หลุดพ้นจากกรอบ แห่งอวิชชา หลุดพ้นจากกรอบแห่ง กฎ แห่งกรรมไปนะเป็นผู้ละบุญละบาปได้แล้วเช่นพระอรหันต์ทั้งหลาย และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านดับขันธปรินิพพานไปเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกๆคน ได้มีโอกาสมาศึกษาเรื่องราวความเป็นจริงเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม โดยติดตามได้จากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา หรือจากการศึกษาจากตำราวิชากฎแห่งกรรมใน DOU ก็ขอเรียนเชิญทุกๆคน ขอเจริญพร